ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยก่อนที่เราจะได้ทำการก่อสร้างครับทำการต่อเติมเนี่ยลูกค้าทักมาทางเพจเราก่อนนะครับแล้วก็ทำการประเมินหน้างานนะครับทำการเสนอราคา
ทำงานไวค่ะเราก็ชอบที่แบบมีอัปเดตทุกวันเลย
ชอบครับก็คือทำงานไวครับก็คือเข้ามาปุ๊บแล้วก็วันแรกก็วัดเราก็ส่งเป็นแบบมาเลยว่าโอเคเราต้องการแบบไหนแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันตามหน้างานอีกทีหนึ่งครับคือดูจากรีวิวที่ผ่านมาใน
อ๋อ
YouTube แล้วก็มีในสื่อต่างๆค่อนข้างสนใจครับเพราะว่าเออมีหน้างานจริงที่ไปทำผลงานมาไว้หลายๆที่อย่างเงี้ยครับเราก็โอเคสนใจก็เลยลองติดต่อดูคุยราคากันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่างเบียร์จาก GET House Service นะครับเราจะพาทุกท่านมาดูงานรีวิวงานต่อเติมของเรานะครับเป็นส่วนของห้องครัววันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Mirth Lite นะครับเพชรเกษม หกสิบสาม นั่นเองนะครับหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นบ้านทาวน์โฮมสามชั้นนะครับหลังนี้เนี่ยทางโครงการเขามีพื้นซักล้างหลังบ้านให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะลูกค้าได้ทำการต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับข้อดีของโครงการนี้เลยก็คือทางโครงการเนี่ยเขามีเสาเข็มให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถที่จะทำการต่อเติมเป็นห้องครัวได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังนี้ลูกค้าทำอะไรกันบ้างเชิญครับ ครับในส่วนของหลังนี้นะครับเนื่องจากว่าหลังบ้านเนี่ยมีพื้นที่ซักล้างอย่างที่บอกคือประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรลูกค้าทำการแบ่งสัดส่วนออกเป็นสองส่วนนั่นก็คือสัดส่วนของห้องครัวนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นส่วนซักล้างส่วนห้องครัวเนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ สิบเจ็ด ตารางเมตรด้านหลังก็อยู่ประมาณ เจ็ด ตารางเมตรที่เป็นส่วนซักล้างส่วนภายในเนี่ยก็จะมีงานทำเป็นห้องครัวที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรนะครับเป็นรูปตัว L นะครับก็ส่วนของลักษณะเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเคาน์เตอร์ปูนตัว top เคาน์เตอร์จะเป็นหินนะครับเป็นหินแกรนิตนะครับตัวนี้ก็จะเรียกว่าสี crystal white นะครับก็คือสีขาวล้วนเลยนะครับประกอบกับการติดตั้งตัวกระเบื้องรอบนอกนะครับเป็นสีขาวก็ทำให้ดูเนี่ยงานดูสวยงามเรียบร้อยนะครับผมส่วนตัวหน้าบานอุปกรณ์ต่างๆลูกค้าเลือกใช้เป็นยี่ห้อของ King นะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับภายในเนี่ยเราก็ทำการปูกระเบื้องให้เช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือผนังตัวนี้เราจะแนะนำเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดประตูเข้าไปหรือเปิดหน้าบานเข้าไปเนี่ยทำให้ตัวกระเบื้องตัวกระเบื้องที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะทำให้มีแสงสว่างภายในที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่แนะนำให้เป็นกระเบื้องทึบสีนะครับผมตัวนี้ก็จะมีพวก เตาแก๊สนะครับส่วนด้านบนก็จะมีติดตั้งฮูดติดตั้งตู้แขวนผนังครัวตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเบื้องโมเสสขนาดอยู่ที่ สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรปูขึ้นไปจากเคาน์เตอร์เนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรส่วนหน้า top เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีพื้นที่ฟังก์ชันการใช้งานนะครับมีพื้นที่ใช้สอยไว้สำหรับวางของหรือทำกิจกรรมในห้องครัวทำกับข้าวต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยก็พื้นที่ด้านบนเนี่ยเราจะติดตั้งปลั๊กให้ลูกค้าจำนวนสองจุดเป็นปลั๊กกาวคู่นะครับส่วนถัดมา ด้านที่เป็นของซิงค์ล้างจานนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นซิงค์ลายหินนะครับผมเป็นซิงค์หินที่มีลายส่วนใต้ซิงค์ตัวนี้เราจะติดตั้งถังดักไขมันไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับถังดักไขมันตัวนี้อยู่ที่ขนาด สิบห้า ลิตรรับน้ำจากซิงค์ล้างจานด้านบนลงมาสู่ถังดักไขมันก่อนที่จะระบายออกสู่สาธารณะด้านนอกนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมากปกติแล้วเวลาเราทำความสะอาดถ้วยจานอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีพวกคราบมันใช่ไหมครับคราบมันเนี่ยก็จะตกลงมาสู่ที่ถังดักไขมันถังนี้ก่อนไขมันก็จะลอยอยู่บริเวณนี้ลูกค้าก็จะทำการตักไขมันตัวนี้ออกไปทิ้งได้นะครับแทนที่เราจะปล่อยให้ไขมันจากซิงค์โดยตรงเนี่ยไหลไปลงสาธารณะเลยเนี่ยจะทำให้ตัวท่อสาธารณะหรือเมนโฮแรงต่างเนี่ยเกิดการอุดตันในอนาคตได้แต่ผมจะแนะนำให้ลูกค้าทุกคนที่ทำงานกับผมเนี่ยที่ใช้บริการงานของเราเนี่ยเราจะให้แนะนำให้ลูกค้าติดตั้งถังดักไขมันแบบนี้ทุกเจ้าเลยนะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าในการปูกระเบื้องใต้เคาน์เตอร์ตัวนี้สำคัญมากนะครับอย่างที่บอกคือเราปูกระเบื้องภายในให้ทั้งหมดถูกไหมครับ ส่วนของใต้เคาน์เตอร์เนี่ยสังเกตคือเราจะปูกระเบื้องภายในเนี่ยให้เสมอกับตัวธรณีของบานเลยตัวนี้ข้อดีของเขาคือเวลาเรา service แรงต่างมีการน้ำหกน้ำรั่วน้ำซึมต่างๆในอนาคตเนี่ยเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยสามารถปาดถูออกมาลักษณะแบบนี้ได้เลยส่วนพื้นที่ต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะมีพื้นที่ระหว่างตัวเคาน์เตอร์มาจนถึงประตูตัวนี้ประมาณสักเมตรยี่สิบได้ลูกค้าก็ซื้อตู้เย็นตู้ใหญ่มาติดตั้งเลยก็จะสมกับสัดส่วนของห้องครัวที่เราได้ทำการต่อเติมไว้นะครับผมแนะนำส่วนของกระเบื้องพื้นแล้วกันกระเบื้องพื้นตัวนี้ลูกค้าก็จะเป็นคนเลือกลายให้เรากระเบื้องพื้นตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรคูณหกสิบเซนติเมตรนะครับตัวลายของกระเบื้องนี่ก็จะเป็นลายเหมือนลักษณะของหินสังเกตคือการปูกระเบื้องนะครับจะไม่เหมือนกับการปูกระเบื้องพวกขนาดกระเบื้องที่มีขนาดเท่ากันตัวนี้เราจะปูลายลักษณะของการวางอิฐนะครับก็คือสลับลายกันหนึ่งแผ่นครึ่งแผ่นครึ่งแผ่นแล้วก็หนึ่งแผ่นนะครับก็จะทำให้ดูมี texture ของพื้นที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมในการลักษณะของการปูแบบนี้ในส่วนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันในส่วนของงานพื้นนะครับก็จะเป็นงานบล็อกงานระบบต่างๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นฝาทองเหลืองขนาดสี่นิ้วตัวถังบำบัดน้ำเสียที่รับน้ำจากห้องน้ำในบ้านทั้งหมดมาลงตัวนี้นะครับเวลาเราทำการต่อเติมเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าเทปิดไปนะครับเราต้องบล็อกขึ้นมาเวลาเกิดปัญหาต่างๆในอนาคตเนี่ยลูกค้าจะสามารถที่จะเปิดทำการ service ได้อย่างสะดวกนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ฝาทองเหลืองขนาดสี่นิ้วส่วนด้านฝั่งนี้นะครับพื้นที่ที่ลูกค้าเตรียมไว้สำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้านะครับตัวนี้เราก็ได้ทำการออกแบบให้ลูกค้าไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเลยว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ตำแหน่งที่จะตั้งเครื่องซักผ้าบริเวณนี้นะครับเราก็ได้ออกแบบพวกระบบน้ำทิ้งระบบน้ำดีแรงต่างไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยเอาสายน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าหย่อนเข้าไปในรูนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยนะครับนะครับส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของโซนซักล้างมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณเจ็ดตารางเมตรนะครับเป็นประตูอลูมิเนียมบานเปิดนะครับตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ความสูงสองเมตรความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับติดตั้งเป็นลายตารางลูกฟักทำให้ตัวประตูหรือหน้าต่างที่เราติดตั้งลายลูกฟักเนี่ยดูมีความมินิมอลมากยิ่งขึ้นหรือสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมพื้นที่ด้านหลังมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณเจ็ดตารางเมตรนะครับต้องบอกก่อนว่าหลังคาหลังนี้ครับทั้งสองโซนเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นหลังคาไวนิลนะครับหลังคาไวนิลเนี่ยจะมีข้อดีมากมายเลยนะครับการกันเสียงกันความร้อนและที่สำคัญเลยเนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนเพราะว่าตัวของหลังคาไวนิลเนี่ยไม่ใช่โลหะนะครับเป็น ดับเบิลยู พี วี ซี หรือ ยู พี วี ซี สามารถ กันความร้อนกันเสียงกันสนิมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยก็หลังคาเนี่ยต้องบอกว่ามีเป็นสองโซนมีหลังคาทึบแสงและหลังคาโปร่งแสงตัวหลังคาทึบแสงเมื่อกี้เราแจ้งไปแล้วว่าเป็นหลังคาไวนิลเนาะส่วนหลังคาโปร่งแสงเนี่ยก็จะเป็นหลังคาโพลีคาร์บอเนตเป็นตัวชีตตันนะครับที่มีความหนาอยู่ที่สามมิลลิเมตรตัวนี้ลักษณะของสีเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นลูกค้าเนี่ยชอบหลังคาเนี่ยมันสามารถส่องแสงลงมาด้านล่างได้โดยที่แบบคนด้านบนไม่สามารถมองลงมาผ่านลงมาด้านล่างได้อันนี้เราไม่ได้เปิดไฟนะครับเราก็ใช้แสงจากภายนอกเข้ามาเลยนะครับตัวนี้เราจะสังเกตคือจะมีความแตกต่างของตัวพื้นที่อยู่ตัวนี้จะ drop ลงไปต่ำกว่าตัวนี้ประมาณสักเซนครึ่งถึงสองเซนติเมตรเพื่อให้เกิดความแตกต่างของพื้นเวลาเราทำความสะอาดพื้นหรือล้างพื้นซักผ้าอะไรต่างๆเนี่ยให้น้ำที่เป็นบริเวณโซนเปียกเนี่ยอยู่ในนี้เลยแล้วก็ไหลลง floor drain ไปตัว floor drain ตัวนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งท่อนะครับไหลลงไปสู่ manhole สาธารณะให้ลูกค้าเรียบร้อยลูกค้าก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยครับจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะไม่แนะนำไม่ได้เลยนะครับก็คือการเลือกกระเบื้องสำหรับพื้นซักล้างนั่นเองนะครับแนะนำนะครับเราจะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นกระเบื้องที่มี texture ค่อนข้างที่จะหยาบนะครับเวลาเราใช้งานตัวซักล้างแรงต่างเนี่ยเราจะไม่เกิดอันตรายเวลาเราเดินดูสัญจรตรงบริเวณนี้นะครับมันจะสากๆนะครับผมตัวสีก็จะเป็นสีออกดำๆนิดนึงนะครับก็จะให้ความสวยงามเวลาทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับผมตัวนี้ที่ผมบอกเลยว่าเยี่ยมมากอันนี้เราติดตั้งปลั๊กให้ลูกค้าอีกหนึ่งจุดนะครับตัวนี้จะมีราวแขวนผ้านะครับเป็นราวแบบติดตั้งกับผนังใช้งานได้อย่างสะดวกพอเราใช้งานเสร็จแล้วก็พับเก็บ ได้เลยนะครับโอเคอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการติดตั้งปั๊มน้ำถังน้ำดีนะครับพอลูกค้าต่อเติมเนี่ยเราก็ได้ทำการย้ายออกมาให้ลูกค้าในการติดตั้งถังน้ำดีของเราอย่างแรกที่เราทำเลยคือเราจะยกระดับ step ของตัวฐานถังขึ้นมาประมาณสักห้าเซนติเมตรนะครับยกขึ้นมาเพื่อให้เกิดความต่างระดับนะครับ ครับและสุดท้ายที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการทำความรู้จักกับลูกค้าของเราเหมือนเช่นอีกหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาขออนุญาตแนะนำนะครับคุณปันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้จะเป็นลูกค้าของเราทั้งสองท่านเลยนะครับสัมภาษณ์ลูกค้านิดหนึ่งนะครับลูกค้าตัดสินใจยังไงครับที่เลือกใช้บริการงานต่อเติมกับทาง GET House Service ครับ
คือดูจากรีวิวที่ผ่านมาใน YouTube แล้วก็มีในสื่อต่างๆ ค่อนข้างสนใจครับ เพราะว่าเออมีหน้างานจริงแล้วเราได้เห็นแบบที่ไปทำผลงานมาไว้หลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยครับ เราก็โอเคสนใจก็เลยลองติดต่อดูคุยราคากันอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยก่อนที่เราจะได้ทำการก่อสร้างครับทำการต่อเติมเนี่ยลูกค้าทักมาทางเพจเราก่อนนะครับแล้วก็ทำการประเมินหน้างานนะครับทำการเสนอราคาแต่มีอยู่จุดหนึ่งก็คือส่วนของงานออกแบบนะครับลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับกับส่วนที่สถาปนิกเราออกแบบส่วนสัดส่วนของห้องครัวต่างๆให้ครับ
ชอบครับก็คือทำงานไวครับก็คือเข้ามาปุ๊บวันแรกก็วัดไม่กี่วันถัดไปอะครับก็ส่งเป็นแบบมาเลยว่าโอเคเราต้องการแบบไหนแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันตามหน้างานอีกทีหนึ่งเนี่ย
โดยภาพรวมลูกค้าก็ถูกใจในแบบถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับค่อนข้างพอใจครับ
แล้วทางลูกค้าผู้หญิงเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกใจค่ะก็ใช่ทำงานไวค่ะเราก็ชอบที่แบบมีอัปเดตทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจเนาะ ต้องบอกว่าในการทำงานของเราระหว่างการทำงานเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบอะครับเราจะมีการสร้างรายกลุ่มให้ลูกค้าด้วยนะครับในการสร้างรายกลุ่มเนี่ยก็จะมีการอัปเดตผลงานทุกๆวันนะครับทุกๆเย็นเลยว่าวันนี้มีการทำอะไรกันบ้างลูกค้าทั้งสองท่านก็จะอยู่ในกลุ่มของเราด้วยนะครับก็จะมีการพูดคุยสอบถาม รายละเอียดงานต่างๆกันภายในกลุ่มทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจในระดับหนึ่งด้วยโอเคก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับก็รู้สึกยังไงบ้างครับกับการตั้งแต่เราเริ่มงานมาจนจบการบริการของทีมของเราครับ
แนะนำก่อนเลยว่าแบบเออช่างเบียร์แบบมีการสอบถามอ่าความต้องการของเราเนาะแล้วก็ทำได้ตรงความตามความต้องการแล้วก็มีอัปเดตงานตลอดทำงานไวตามกำหนดก็คือตอนแรกที่คุยกันไว้ภายในประมาณเดือนครึ่งแล้วก็เออเสร็จภายในเดือนครึ่งจริงๆตามกำหนดเลยครับผม
ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ว่า ให้บริตัดสินใจให้เรามาบริการลูกค้าทั้งสองท่านนะครับก็สุดท้ายขออนุญาตแจ้งลูกค้าว่าในส่วนของงานต่างๆที่เราทำไปแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยของเราจะมีงานรับประกันให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้าใช้งานส่วนไหนมีปัญหาส่วนไหนลูกค้าสามารถทักหรือถ่ายวิดีโอถ่ายรูปส่งไปกับทางกลุ่มได้เลยนะครับเราจะมีทางช่างเข้ามาสวิตให้ลูกค้านะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณลูกค้านะครับที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์เราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ